วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครส.ประชุมครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ ระหว่างสหภาพแรงงานกับบริษัท จำนวน สอง กรณี ตามมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยสิบแปด กรณีแรก ครส.ชี้ขาดให้บริษัทแก้ไขข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน โดยเพิ่มเวลาพักก่อนการทำงานล่วงเวลา ยี่สิบ นาทีเป็น สามสิบ นาที ส่วนกรณีที่สอง ชี้ขาดให้บริษัทจ่ายค่ากะ เพิ่มให้แก่ลูกจ้างที่ทำงานเป็นกะ และให้ยกเลิกสวัสดิการรถรับส่งลูกจ้างจาก สาม เส้นทางเหลือเฉพาะเส้นทางหลัก หนึ่ง เส้นทาง ให้สอดคล้องกับจำนวนลูกจ้างผู้ใช้บริการ นอกจากนี้ ครส.ยังพิจารณารับเรื่องข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ หนึ่ง กรณี เข้าสู่การชี้ขาดต่อไป นายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์ ประธานครส.ได้มีข้อสังเกตจากการประชุมมาให้คำแนะนำแก่นายจ้างและลูกจ้างว่า
วันนี้ก็เป็นการประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะที่อยากจะนำมา ฝากนะครับให้กับลูกจ้างนายจ้างผู้ประกอบการโดยโดยทั่วไปนะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ประสบความสำเร็จในการแจ้งข้อเรียกร้องหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งการจะแจ้งข้อเรียกร้องแล้วก่อให้เกิดผลสำเร็จได้นั้นอ่ะผมก็มองว่ามีอยู่ปัจจัยอยู่สามประการนะครับซึ่งผมขออนุญาตพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะครับว่าสามประการมีอะไรบ้างประการแรกก็คือว่านายจ้างมีเงินไหม ที่จะให้ท่านครับถ้าเกิดท่านแจ้งข้อเรียกร้องไปแล้วเนี่ยนายจ้างมีกำไรผลประกอบการดีเนี่ยก็ย่อมเป็นไปได้ มากที่นายจ้างจะตอบสนองท่าน นะครับแต่ถ้านายจ้างขาดทุนนะครับล้มละลายอยู่ฮะการยื่นข้อเรียกร้องนั่นนะโอกาสประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้ยากประการที่สองก็คือว่านายจ้างใจดีไหมครับถ้านายจ้างใจดีนะก็เช่นเดียวกันนะเมื่อใจดีเสร็จแล้วมีเงินด้วยนายจ้างก็พร้อมที่จะให้กับท่าน นะครับแต่ถ้านายจ้าง มีเงินมากแต่นายจ้าง อาอาจจะเป็นคนใจดีไม่มากนะนะการตอบสนองท่านก็ไม่เพียงพอนะครับแล้วประการสุดท้ายผมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญก็คือว่าท่านทำตัวให้เป็นที่รัก กับนายจ้างมากน้อยขนาดไหนถ้าเกิดว่าท่านทำให้นายจ้างพึงพอใจนะฮะนายจ้างก็มักจะทุ่มเทให้กับท่านนะครับแต่ขณะเดียวกันนะฮะถ้านายจ้างขอความร่วมมือท่านให้ทำนู่นทำนี่แต่ท่านไม่ค่อยให้ความร่วมมือนายจ้างอันนี้ฮะนายจ้างก็ย่อมไม่พอใจท่านนั่นก็หมายถึงว่าท่านก็ไม่ค่อยเป็นที่รักหรือโปรดปรานกับนายจ้างมากนักเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ท่านจะเรียกร้องนะก็เป็นไปได้ยากนะอันนี้เป็น ปัจจัยที่ผมใช้ภาษาง่ายๆนะครับซึ่งท่านก็ควรจะนำไปพิจารณาดูนะครับในขณะเดียวกันก็ฝากนายจ้างนะครับอันไหนที่เป็นไปได้เป็นประโยชน์แก่ลูกจ้างนะครับก็ขอให้ท่านพิจารณาด้วยขอบคุณครับ
คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ให้ความเป็นธรรมและเสมอภาคกัน เพื่อความสงบสุขในสังคมแรงงาน